เราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะ กับคณะเจ้าภาพผู้มีบุญค่ะ ได้ประกอบพิธีสักการะ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร ด้วยพวงมาลัยดอกมะลิของหอม และประกอบพิธีทอดผ้าป่าระบบไฟฟ้า ถาวรนะคะ ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรม พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมารค่ะ โดยในภาคเช้า ณ อนุสรณ์สถานมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร โลตัสแลนด์ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี คณะเจ้าภาพผู้มีบุญ ได้พร้อมใจน้อมนำพวงมาลัยดอกมะลิของหอม สักการะบูชาธรรม พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร เดินเวียนประทักษิณสามรอบ ซึ่งการเวียนประทักษิณเป็นการน้อมนอบน้อมเคารพต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย พร้อมกับสวดบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ศิษย์ทุกท่านที่มาเคารพต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ เป็นการเคารพบูชาต่อบุคคลที่ควรบูชา บูชาครูบนแผ่นดินบ้านเกิดของท่าน ได้มาเชื่อมสายบุญกับท่าน เป็นบุญใสๆที่สะอาดบริสุทธิ์ ทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลต่อชีวิตด้วยความปลื้มปิติใจ โดยภายในพิธีได้รับความเมตตาจากพระครูปลัดสุวิทย์สุวิชาโพ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ พร้อมกับนำปฏิบัติธรรมรวมใจ เพื่อทำใจหยุดใจนิ่ง กลั่นใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่ง ณ ศูนย์กลางกาย น้อมใจตรึกระลึกนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ จากนั้นกัลยาณมิตรพูนสุข และกัลยาณมิตรสุทางรัตน์ เติมเศษเจริญ เป็นประธานในการนำกล่าวคำถวายพวงมาลัยดอกมะลิสักการะบูชาธรรม พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พร้อมน้อมนำพวงมาลัยมะลิ ถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ เพื่อน้อมนำสักการะ รูปหล่อทองคำ พระพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร และนำกล่าวคำอธิษฐานจิต เพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จ พร้อมกับกล่าวให้โอวาท ส่วนในช่วงบ่ายค่ะ เป็นพิธีทอดผ้าป่าระบบไฟฟ้าถาวร ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรม พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร โดยริ้วขบวนผ้าป่าของท่านประธานกอง ประธานรอง และคณะประธานผ้าป่า ได้อัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี โดยมีคณะประธานรองจำนวน สิบ คณะ และคณะประธานผ้าป่ามีจำนวน สอง คณะ ประกอบด้วยคณะที่หนึ่ง กัลยาณมิตรสุนทรินทร์ กัลยาณมิตรพัชราจันทนา คณะที่สอง ประกอบด้วยกัลยาณมิตรพูนสุข กัลยาณมิตรสุทางรัตน์ เติมเศษเจริญ โดยก่อนประกอบพิธีทอดผ้าป่า ท่านประธานสงฆ์ได้นำปฏิบัติธรรมน้อมใจมาอยู่กับพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ตามด้วยผู้แทนคณะประธานผ้าป่า ได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า จากนั้นท่านเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายระบบไฟฟ้าถาวร นำกล่าวคำถวายเสาเข็มเพื่องานก่อสร้าง นำกล่าวคำถวายครัวมหาทาน และนำกล่าวคำถวายปัจจัยไทยธรรม พร้อมทั้งน้อมถวายปัจจัยกองบุญผ้าป่าแด่ท่านประธานสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญค่ะ และสำหรับงานบุญทอดผ้าป่าระบบไฟฟ้าถาวร ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรในครั้งนี้ เป็นอีกหนึ่งวันในการรวมใจของลูกหลาน พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร มาร่วมสร้างบุญใหญ่ ผู้มีดวงใจดุจไฟโชนนิรันดร์ เพื่อยังความสำเร็จให้บังเกิดขึ้น เพื่อรองรับการขยายงานของพระพุทธศาสนา และรองรับงานบุญ โครงการทางธรรมยาตรา เส้นทางพระผู้ปราบมารปีที่สิบ และปีต่อๆไป การสร้างระบบไฟฟ้า นับเป็นการสร้างต้นกำเนิดของงานพระพุทธศาสนา ตั้งแต่การบำเพ็ญศาสนกิจ การศึกษา กิจวัตรกิจกรรมของพระภิกษุสงฆ์ รวมถึงการเดินทางมาสั่งสมบุญของศรัทธาสาธุชน ก็จะได้รับความสะดวกสบายอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้นะคะ บุญ News ก็มีบทสัมภาษณ์ของท่านประธานผ้าป่า รวมทางท่านเจ้าภาพที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ
ด้วยความตั้งใจมาเป็นแรมเดือนค่ะ ก็นึกถึงบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นวันที่เราได้สร้างผ้าป่าแสงสว่างนะคะ เป็นผู้ให้ไฟฟ้าแสงสว่างทั้งหมดเลยค่ะในศูนย์แห่งนี้ ขึ้นชื่อว่าความสว่างก็ย่อมดับความมืดอยู่แล้วนะคะ ฉันใดการที่เราได้ทำบุญแสงสว่างก็จะทำให้ชีวิตของเราสว่างไสวค่ะ ความมืดมิดก็จะหายไปอย่างที่พระอาจารย์ได้กล่าวในงานนะคะว่าเมื่อมีแสงสว่างความมืดก็ไม่มีนะคะ ชีวิตของเราทุกคนเราก็อยากให้มีความเจริญรุ่งเรือง มีความสว่างไสวอยู่แล้วนะคะ และในการปฏิบัติธรรมของเราเนี่ยค่ะ จิตมุ่งหวังของเราก็คือพบความสว่างในตัวของเราเอง การที่เราได้มาในครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ค่ะ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้จะเป็นที่รวมของพระที่มาจากจตุรทิศ ถึงแม้แต่พระที่มาในโครงการธรรมยาตราด้วย จึงมีอานิสงส์ผลบุญนั้นมากทีเดียวนะคะ อย่างที่ว่าได้เคยกล่าวไว้ว่าการที่เราได้ถวายทานที่มาที่ประชุมสงฆ์ที่มาจากจตุรทิศนั้น ก็มีอานิสงส์ประดุจการได้ทำทานแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทีเดียว ผ้าป่าครั้งนี้จึงเป็นบุญใหญ่ที่จะติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติ และนอกจากถวายแสงสว่างแล้วเรายังได้ถวายโรงครัวค่ะ โรงครัวนี้ก็ถือเป็นว่ามีกินมีใช้นะคะ ไม่อับไม่จนเป็นทานบารมีซึ่งเป็นเบื้องต้นแห่งบารมีสิบทัศทีเดียว เพราะฉะนั้นผ้าป่าครั้งนี้ยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ
การสร้างอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือระบบไฟฟ้าซึ่งมีความสำคัญ มากๆ เนื่องจากว่าถ้าเรามีเอ่อเราสร้างมีอาคารเรียบร้อยแล้ว แต่ระบบไฟถ้ายังไม่สำเร็จเราก็ไม่สามารถใช้การได้ ดังนั้นก็อยากจะเรียนเชิญผู้มีบุญทุกๆท่านได้มาร่วมกัน สร้างสถานที่ที่นี่ก็คือศูนย์ปฏิบัติธรรมแล้วก็หอฉันโรงครัว เพื่อให้งานของพระพุทธศาสนาสำเร็จไปได้โดยด้วยดีค่ะ ที่นี่ก็ เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญ ต่อ เอ่อหลวงปู่สดวัดปากน้ำของเราค่ะ เพราะว่าเป็นสถานที่เกิดแล้วก็ที่นี่เป็นที่รองรับผู้มีบุญมาจากทั่วทุกสารทิศนะคะ ทั้งพระภิกษุที่จะมาเดินธุดงค์ทุกๆปีอะค่ะ
ขณะที่เวียนประทักษิณรอบๆอ่าองค์หลวงปู่ทองคำค่ะ ก็มีความรู้สึกปลาบปลื้มดีใจ แล้วก็ซาบซึ้งถึงอ่าพระคุณของหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโรมากๆค่ะ ระหว่างที่เดินไปก็ตรึกระลึกนึกถึงท่านตลอดเวลาค่ะ แล้วก็ อ่าได้นำพวงมาลัยดอกมะลิที่ขาวหอมแล้วก็สวยมากค่ะ ได้บูชากับหลวงปู่อะค่ะ ก็รู้สึกปิติใจมากค่ะ ก็พยายามระลึกถึง หลวงปู่ให้ได้ตลอดเวลาที่อ่าเดินแล้วก็ปฏิบัติธรรมแล้วก็นั่งสมาธิค่ะ ก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็ปิติยินดีมากในวันนี้ค่ะ